เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเหล่าแฟนๆ naruto Boruto ทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของโบรูโตะนะครับกับอาการบาดเจ็บของเขาว่าเขาเนี่ยจะรอดหรือว่าจะพ้นจากอาการบาดเจ็บนี้มาได้อย่างไรนะครับแต่โบรูโตะเนี่ยไม่ตายหรอกนะเพราะว่าในตอนที่ 1 ของมังงะโบรูโตะหรือว่าอนิเมะเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าโบรูโตะสู้กับคาวากินะครับแสดงว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ใช่จุดจบของโบรูโตะนะครับแต่โบรูโตะจะรอดมาได้อย่างไรล่ะเพราะว่าการโจมตีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้โบรูโตะเนี่ยเสียหายหนักมากนะครับเพราะว่าขนาดตัวของจูล่าเองเนี่ยยังบอกว่ายังเล็งพลาดนะครับจุดตายไปแค่นิดเดียวเองแสดงว่าโบรูโตะเองเนี่ยก็คือต้องบาดเจ็บพอสมควรเลยก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นนี้กันหรือว่าจุดนี้กันก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันละกันนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่ทุกคนได้อ่านในมังงะตอนล่าสุดของโบรูโตะนะครับเราจะเห็นว่าตัวของโบรูโตะเองเนี่ยถูกทางด้านจูล่าโจมตีจากระยะไกลเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการโจมตีนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านบอลสัตว์หางขนาดมินินะครับที่ตัวของจูล่าเนี่ยเคยโจมตีใส่ฮิมาวริมาแล้วนะครับซึ่งโบรูโตะเนี่ยโดนแทงทะลุหน้าอกไปเลยนะครับซึ่งจูล่าเนี่ยคือพลาดไปแค่นิดเดียวเองก็จะปลิดชีพโบรูโตะได้แล้วจากคำพูดของเขาหลังจากนั้นก็มาโจมตีใส่สลาดะต่อใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้อาการบาดเจ็บของโบรูโตะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้นะครับมันจึงทำให้เราเนี่ยคิดขึ้นมาว่าแล้วใครจะมาช่วยทำให้เขาเนี่ยหายดีขึ้นหรือรอดพ้นจากอาการบาดเจ็บนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนในละแวกที่อยู่ตรงโบรูโตะตรงนั้นเนี่ยถ้าไม่มีใครเป็นนินจาแพทย์เลยนะครับจะมีสลาดะที่เคยเรียนวิชานินจาแพทย์มาบ้างนะครับแต่ตัวของสลาดะเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถนัดในเรื่องนี้นะครับและดูเหมือนว่าเขาจะบาดเจ็บอยู่ด้วยน่าจะรักษาโบรูโตะไม่ได้ผมตัดทิ้งไปก่อนเลยนะเพราะว่าเผื่อหลายคนเนี่ยเอามาโยงนะครับว่าสลาดะเนี่ยอาจจะไปเรียนหรือว่าอาจจะฝึกฝนกับซากุระมาในช่วงที่โบรูโตะออกจากหมู่บ้าน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ดูทรงแล้วสลาดะไม่น่าจะมาในสายทางนินจาแพทย์สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนต่อไปเลยถ้าฮิมาวริเนี่ยยังคงมีสติอยู่ผมว่าฮิมาวริรักษาได้นะครับเพราะว่าขนาดแผลของอิโนจินเนี่ยฮิมาวริก็สมานมาแล้วใช่ไหมโบรูโตะรูนิดเดียวอะรักษาได้อยู่แล้วแต่ตัวของฮิมาวริเนี่ยสลบอยู่นะครับแล้วก็ได้ใช้การรักษากับตัวเองเนี่ยไปหลายรอบรวมถึงอิโนจินด้วยเนาะจักระไม่น่าจะเหลือพอที่จะมารักษาโบรูโตะเพราะว่าการรักษาเนี่ยคือมันต้องใช้จักระเยอะอย่างที่จูล่าเขาได้บอกไปนะครับผมก็เลยมองว่าตัวของฮิมาวริเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้รักษาโบรูโตะนะครับแต่ก็ไม่แน่นะตอนหน้าเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเผื่อมันตื่นขึ้นมาหรือว่าได้สติขึ้นมาเนี่ยอาจจะรักษาโบรูโตะได้ก็ได้นะครับแต่คนที่ผมว่ามีความเป็นไปได้2คนเลยนะนั่นก็คือซากุระแล้วก็โมโมชิกินั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโมโมชิกิก่อนนะครับเพราะว่าความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่าซากุระนิดนึงนะครับจากที่เราเนี่ยหาข้อมูลมาเนาะอย่างโมโมชิกิเองเนี่ยถามว่าเขารักษาโบรูโตะได้ไหมนะครับจากอาการบาดเจ็บนี้ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยจะรักษาแบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับแบบเดิมในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงแบบที่เขาเคยรักษาโบรูโตะในตอนที่ตัวของคาวากิเนี่ยทะลวงหน้าอกโบรูโตะจนกลายเป็นโดนัทนะครับผมซึ่งเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเคยเตือนโบรูโตะมาแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้อีกเนี่ยเขาช่วยแบบนี้ไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าในอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเขาเนี่ยสิงร่างโบรูโตะนะครับและเขารักษาอย่างเงี้ยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าตัวของโมโมชิกิเองเนี่ยเขาชอบมาสิงร่างโบรูโตะตอนที่โบรูโตะเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับและเนื่องจากการที่ตัวของโบรูโตะได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยโมโมชิกิก็รักษาไปในตัวเลยนะครับซึ่งผมว่าเขาน่าจะเชี่ยวชาญในวิชารักษาอยู่พอตัวเลยนะสำหรับโมโมชิกิก็ถ้าจะให้ยกในกรณีตัวอย่างก็ดูอย่างในกรณีที่หลังจากจบศึกอิชิกิดิที่โบรูโตะถูกหักแขนและถูกเหยียบจนแบบกระดูกเละเห็นว่าตัวของโมโมชิกิเนี่ยพอสิงร่างโบรูโตะก็สามารถต่อสู้ได้อย่างแบบว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยรักษาแขนที่หักแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าแบบนี้ผมเชื่อว่าโมโมชิกิเนี่ยรักษาได้นะครับแต่ถ้าจะให้ไปแบบช่วยเหมือนตอนคาวากิทะลวงหน้าอกโบรูโตะแบบนั้นเนี่ยคงไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือในเคสของโมโมชิกินะส่วนในเคสของซากุระเองเนี่ยคือมันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ซากุระเนี่ยควรจะต้องเปิดตัวได้แล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยคนบาดเจ็บเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของซาราดะฮิมาวารินะครับซูมิเระเองก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ยังมีคนบาดเจ็บคนอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นโคโนฮามารุอะไรอย่างเงี้ยก็มีอาการบาดเจ็บบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับอันนี้เนี่ยก็ควรที่จะให้นินจาแพทย์เนี่ยปรากฏตัวมาได้แล้วนะครับและรวมถึงตัวของซาราดะที่เป็นลูกเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บพอสมควรเลยนะไม่ว่าจะโดนพันปักษานะครับโดนการโจมตีของจูล่านะครับผมคือก็น่าจะต้องรักษาเนาะซึ่งคนที่จะเก่งพอที่จะรักษาแผลขนาดนี้ให้กับโบรูโตะได้เนี่ยคือบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเรารู้กันดีนะครับไม่มีนินจาแพทย์เลยมีแต่นินจาตรวจจับแล้วก็มีแต่สายต่อสู้นะครับแล้วก็สายวิทยาศาสตร์อย่างซูมิเระไปเลยซึ่งถ้าซากุระจะมาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ตรงที่ว่าทีม10เนี่ยมันเข้าไปในเมืองถ้ามันแจ้งนะครับว่ามีศัตรูต่อสู้กันอยู่เงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับรวมถึงตัวของชิกามารุนะครับก็มีการติดต่อกับโบรูโตะอยู่นะครับผมก็ใช้ตัวของอิโนะใช่ไหมติดต่อผ่านโทรจิตอยู่นะครับก็อาจจะมีการบอกกันได้นะครับแล้วก็ไหนจะมีทางเดลต้านะครับที่ติดต่อกับนินจาสื่อสารอยู่นะครับผมสามารถคุยกันได้สามารถแจ้งสถานการณ์โดยรวมได้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสส่งนินจาแพทย์เนี่ยมานะครับถ้าไม่ซากุระมาเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเลยนั่นก็คือคิซึเนะนะครับที่เป็นมือขวาของซึนาเดะแหละแต่ผมว่าซากุระน่าจะมานะครับเพราะว่าซากุระน่าจะมีโอกาสได้รับบทสูงกว่าชิซึเนะเยอะเลยนะครับเพราะปกติชิซึเนะเองในภาคนารูโตะเนี่ยก็เรียกได้ว่าบทเขาแทบจะไม่มีสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมองว่าซากุระเนี่ยมีโอกาสช่วยเหลือโบรูโตะนะครับและมันจะสืบเนื่องไปถึงทำให้ตัวของโบรูโตะแล้วก็ทางด้านโคโนฮะเนี่ยมีโอกาสร่วมมือกันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพูดในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าทำไมถึงร่วมมือกัน ซึ่งจะไม่เป็นฝ่ายแค่โบรูโตะเท่านั้นนะครับที่มีการร่วมมือกันนะครับแต่มันจะรวมไปถึงฝ่ายทางด้านจูล่าด้วยนะครับแล้วก็ไวร้ายอีกหนึ่งคนนะครับที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับผมแต่ บางคนก็อาจจะไม่ลืมเขานะครับอย่างกระสอบทรายโค้ดนั่นเองนะครับทำไม2คนนี้ถึงมีโอกาสร่วมมือกันเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนั้นก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงพี่น้องคิดเห็นยังไงเม้นมานะครับผมว่าใครเนี่ยจะช่วยรักษาแผลนี้ให้กับโบรูโตะเพราะว่าแผลเนี่ยมันไม่ใช่แผลที่โบรูโตะจะสามารถขยับตัวได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องหาคนมารักษาอย่างแน่นอนนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเล่นกันดูนะครับต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยเท่านั้นนะครับยังไม่ได้รับการยืนยันแล้วก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าใครจะช่วยเหลือโบรูโตะในเคสนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนและใครติดตามเรื่องจูสึไคเซ็นเราได้ทำข้อมูลเกี่ยวโกโจซาโตรุนะครับผม33 เรื่องที่คุณเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับโกโจซาโตรุซึ่งเป็นเรื่องใหม่ด้วยนะก็ลองกดดูต่อได้ที่นี่เลยสำหรับวันนี้ไปเว้ย